นี้ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ขอ10 คนค่ะขอ 10 คน
ผู้แพ้เมื่อกี้
แสบจ๋าไปรับของจากพี่ดาวหน่อย
ผู้แพ้ต้องเล่นเกมนี้ เกมนี้ใครแพ้ถูกทำโทษ
เกมที่แล้วอะเรายกโทษให้นะที่โกงอะ
แต่เกมนี้ถ้าใคร
แต่เกมเนี้ย
แพ้ถูกทำโทษ
ใครแพ้นะ คืนนี้นอนในบ่อนี้แหละเนี่ย
จริง
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอก
บอกใจร้อนหา10 คนได้ยังลูก
แต่ถ้าแพ้นี่โดนทำโทษเลยนะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวคิมจะลงไปเล่นข้างล่างค่ะเดี๋ยวคิมจะลงไปเล่นข้างล่างรบกวนตีวงกว้างให้กับผู้เล่น10 คนด้วยนะคะ
ขอพื้นที่ให้ผู้เล่นทั้ง 10 ค่ะ
10 คนครบหรือยัง ไหน เดี๋ยวนะคะขอแยกคนที่ไม่เล่นออกไปจากวงก่อนนะคะใครเล่นอยู่ในวงสื่อมวลชนทั้งหลายอยู่ข้างๆนะคะ โอ้โห เล่นกันครับข้าง
เล่นกันครับข้าง
รู้ไง ว่า Kimberley เล่นด้วย คิมลูก
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้หนูลงไปข้างล่างไหมลูก
เชิญหนูลงไปเลยค่ะ
กติกา
กติกาของเราคือ
เกมนี้ชื่อว่าเกมเพราะ รักอะไรนะคะ เพราะรักเกมเพราะรัก ใช่เพราะรัก
เพราะรัก
เราไม่ได้ไปรอเรียนภาษาไทยตอนนี้โอเคเกมเพราะรักเนี่ย
กติกาคือ
มันมีชื่อเรียกง่ายๆว่าเกม
เป่าลูกโป่ง
ใครเป่าแตก
ชนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเดี๋ยว
คนที่เป่าไม่แตกคือคนแพ้
คนที่เป่าไม่แตกคือคน
คนที่เป่า
เป่าจนแตกอ่ะคือไม่โดนอะไรหรอก
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะแตกลูก
อ้าวเพราะรักจัดให้
ใส่ความรักลงไปไงลูก
คิมไม่รู้หรอกในลูกโป่งมีอะไรบ้าง มีน้ำลายคิม โอเคพร้อมยังคะ3ยัง
อย่างขอดนตรีก่อน
รอ
check sound check sound
3 4อ้าว
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้ คิมเบอร์เล่คิมเบอร์เล่ คามือ มันยังไม่แตกยังคามือ ถ้าเป่าไม่แตกอะหนูแพ้ ฮะ
แพ้แล้ว
ฮะ ฮะ
หนูแพ้
ฮะ ก็เพราะรักจึงจัดให้ เอาหน้าแสดงความรักกันแบบนี้แหละกุ๊กกิ๊กดี เมื่อกี้คิมขี้โกงแล้วไงพวกพี่ก็เลยเอาคืน
แล้วแพ้แล้วทำอะไร